สวัสดีครับคุยก่อนเกมนะครับคู่ที่นิวคาสเซิลจะบุกไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันคืนนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนเลย ฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับผมมีรายงานว่าบาดเจ็บ3คนโจฮอตฮูโกบูโน่แล้วก็เบลลากาเด้นะครับผมส่วนของนิวคาสเซิลเนี่ยลงไม่ได้เนี่ยหลายคนเลย8คนครับที่ลงไม่ได้ตอนนี้คนแรกที่ถูกแบนไปหมาดๆก็คือซานโดโตนาลีที่โดนแบน10เดือนนะครับจากข้อหาเล่นการพนันนะครับส่วนที่เหลือก็มีฮาวิบานอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับเอเลียสแอนเดอร์สันเอมิลคาร์จาคอบเมอร์ฟี่ลูอิสไมเล่แล้วก็สเวนบอตแมนนะครับ ที่เหลือลงได้ ความพร้อม ก็ที่เหลือก็11คนเลยนะที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้ฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันก่อนผู้รักษาประตูโจเซซานะครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยคงเป็นแผนเซนเตอร์แบ็ก3คนแม็กคิวมองเคกดอสันโตติโกเมสนะครับวิงแบ็กขวานิวสันซิเมโดวิงแบ็กซ้ายนี่อัตโนรินะครับกองกลาง2คนมาริโอเลมิน่ากับ ตาโอเล่นะครับส่วน3แนวรุกก็คงเป็นเปโดเนโตมาริอุสกุนยาแล้วก็ควางฮีชานนะครับของวูล์ฟแฮมป์ตันส่วนของนิวคาสเซิลเนี่ย ก็คงมาในแผนถนัดเหมือนเดิมนะ 4-3-3 นะครับผมผู้รักษาประตูนิกโป๊ปส่วน แผงแบ็กโฟเนี่ยแบ็กขวาคีแรนเทปเปียแบ็กซ้ายแดนเบิร์น2เซนเตอร์แบ็กก็ฟาเบียนแชร์กับจามาลลัสเซลเหมือนเดิมนะครับ3กองกลางวันนี้ตัวไนลี่ลงไม่ได้เหมือนเดิมแล้วก็ใช้ชุดนี้มาสักพักแล้วแหละก็ลองสตาร์บูโน่กิมาไลแล้วก็โจลินตันนะครับ ส่วน3แนวรุกก็จะมีทางขวานี่มิเกลอัลเมรอนทางซ้ายแอนโทนีกอร์ดอนกำลังฟอร์มดีเลยนะแต่ว่าเกมที่แล้วนี่ใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยนะที่เจอกับดอร์ทมุนด์ส่วนกองหน้าเนี่ยอีซักลงไม่ได้ก็คอลัมวีสันนะครับผม ต้องบอกว่า นิวคาสเซิลก็ มันเสียตรงไปเล่นนอกบ้านเนี่ยแล้วก็นักเตะเจ็บเยอะเกมเนี้ยผมว่านะ5เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับผมเป็นทางฝั่ง นิวคาสเซิลทำได้ดีกว่านิดหนึ่งนะครับผมก็นิวคาสเซิลสามารถเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน ไปได้2ครั้งนะครับแล้วก็ เสมอกัน1ครั้งวูล์ฟแฮมป์ตันชนะ1ครั้งนะครับผม ก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลฟอร์มแล้วเกมล่าสุดของฤดูกาลที่แล้วที่บุกไปเจอวูฟเนี่ยมันก็ไม่ได้ชนะวูฟนะเสมอ 1-1 นะครับ ฟอร์ม5เกมหลังสุดเจ้าบ้านก่อนเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ย5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครั้งนะครับผม เกมล่าสุดก็ชนะบอร์นมัธนะบุกไปชนะบอร์นมัธ2-1ของนิวคาสเซิลนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยมันไปสะดุดแค่เกมที่แพ้ดอร์ทมุนด์เกมที่แล้วแหละนอกนั้นก็คือชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับ ส่วนในพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดเนี่ยคือการเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซ 4-0 นะครับ ก็ฟอร์มผมว่าถึงแม้นิวคาสเซิลจะดูดีกว่าในตอนนี้นะแต่ว่า ด้วยความที่เกมที่แล้วเนี่ยแพ้ดอร์ทมุนด์แบบไม่น่าแพ้เลยจริงๆอ่ะคือแพ้แบบไม่น่าแพ้แล้ว เกมนี้ก็คงแบบ ต้องการจะพิสูจน์ตัวเองนะผมว่านิวคาสเซิลน่าจะบุกไปพอเฉือนๆได้นะเอาเป็น นิวคาสเซิลบุกไป เฉือนวูฟสัก 2-1 แล้วนะ ผมว่าบุกไปได้ 2-1 อ่ะ นะ 2-1 นะครับ 2-1